มื้อนี้คิดอยากกินหมกหน่อไม้พะนะพี่น้อง เราจะทำหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นกันจ้า สำหรับคนที่ไม่ชอบกินหมูจะใส่ไก่ใส่อะไรก็ได้นะจ๊ะหน่อไม้ที่ว่าเพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็คือ หน่อไม้ไผ่ลวกเนาะจ้ะอันนี้เราได้มาจากไหน เพื่อนเราฝากมาให้จากหนองคายจ้ะยังกินไม่หมดเนาะ ครอบครัวเราก็เป็นครอบครัวเล็กๆเราก็จะทานไม่เยอะเราก็จะทำพอประมาณ ทำพอกินหมดเนาะจ้ะเนาะ ส่วนประกอบต่างๆที่เราจะทำห่อหมกมีอะไรบ้างเรามาเบิ่งกันจ้ะ หน่อไม้นี่ล้างน้ำสะเด็ดเอาเด้อพี่น้อง ตรงนี้คือน้ำใบยะนางเนาะพี่น้อง น้ำใบยะนางมันสิออกสีเขียวๆเนาะจ้ะเนาะ อันนี้น้ำใบยะนางเนาะ อันนี้ส่วนนี้คือเราปรุงเครื่องแล้วเนาะพี่น้อง ที่เห็นในนี้เป็นขุ่นๆขาวๆนี่มันสิมีข้าวเบียร์ปนด้วยจ้ะเห็นบ่ ข้าวเบียร์คือข้าวเหนียวแซ่เฮาล่ะพี่น้องแต่คนทางอีสานเฮาสิฮู้อยู่แต่ทางภาคอื่นอาจจะไม่รู้จักจ้านี่ ตำใส่พริกหอมกระเทียมเนาะ ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ใครชอบหมูก็ใส่หมูชอบไก่ก็ใส่ไก่ด้วยจ้าคนไม่ทานหมูทานไก่ก็ใส่ไก่แทน เครื่องปรุงต่างๆเราจะเอามาใส่ในนี้เลยจ้าใส่ในนี้เลย ใส่ในกะละมังนี่แหละอย่าใส่เลย <laughs> ใส่เลยบ่ได้พี่น้อง น้ำปรุงเนี่ย แม่นันจะใส่ชูรสน้ำปลาน้ำปลาร้าไปแล้วนะจ๊ะคือปรุงใส่ในนี้หมดแล้ว เครื่องปรุงทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้วทีนี้ก็เอาหน่อไม้มาคลุกเคล้าเลย หน่อไม้มาคลุกเคล้าเลยจ้ะ หน่อไม้นี่ก็ต้มให้สะเด็ดน้ำมาเลยพี่น้อง ใส่ตะกร้า ตะแกรงกระชอนอะไรก็แล้วแต่เนาะพี่น้องนี่เราก็สิมาคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้หาผักอีตู่บ่ได้จ้ะหาผักอีตู่หรือ นางตู่หรือใบแมงลักบ่ได้เนาะพี่น้องถ้าขาดตัวนี้มันสิบ่หอมมันสิบ่แซ่บปานใดเนาะจ้ะเนาะ ตัวชูโรงที่ทำให้หอมมีกลิ่นหอมก็คือผักอีตู่นี่แหละพี่น้อง แต่ในเมื่อมันไม่มีเราหาไม่ได้อะจำเป็นแล้วจ้ะก็บ่ใส่แล้วเนาะ ถ้ามีมันก็ดี บ่มีก็ใส่โหระพาก็แล้วแต่ความมักเนาะพี่น้องแต่ว่าข่อยบ่เคยใส่ดอกว่า บางคนเพิ่นก็อาจสิใส่เนาะ นี่เสร็จก็สิได้ประมาณนี้นะจ๊ะ ได้ประมาณนี้ คำนวณกะเอาพี่น้อง รสชาติมันสิเป็นจั่งใดเรากะเอาเนาะ กะว่าพอดีหรือว่าแตะเอาแตะลิ้นน้อยๆก็ได้พี่น้อง ชิมเบิ่งเนาะอันนี้ก็คิดว่ามันพอดีแล้วเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเกลือก็ใส่ไปแล้วน้ำปลาร้าก็ใส่ไปแล้ว ผงชูรสก็ใส่ไปแล้วผงนัวผงปรุงรส ทุกอย่างใส่ไปแล้วทีนี้เราจะมาทำการห่อเนาะพี่น้อง เราจะมาทำการห่อใบตองนะคะตัดแต่งไว้แล้วนะจ๊ะนี่ใบตอง ตัดแต่งไว้แล้ว เรียบร้อยเนาะจ้ะตัดแต่งไว้แล้วห่อเสร็จแล้วก็จะไปหมกนึ่งไฟเลยพี่น้อง เรามาดูวิธีการขั้นตอนการห่อเราก็ทำแบบง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ แบบบ้านๆไม่ได้พิถีพิถันเรื่องความสวยงามหรอกจ้ะ เพราะว่าเราก็เป็นแค่คนบ้านๆคนหนึ่งเฮ็ดง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ เมนูง่ายๆเนาะ ห่อหมกจ้ะห่อหมกชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นจัดเลยค่ะเพื่อนๆเวลาห่อก็สิเอา พยายามเอาน้ำใส่น้ำเนาะจ้ะนะนี่น้ำตัวนี้เอามันสินัวอยู่กับตัวนี้เนาะจ้ะน้ำอยู่ในนี้เนาะ ห่อเล็กใหญ่แล้วแต่ชอบเนาะจ้ะ ห่อเล็กใหญ่แล้วแต่ชอบบางคนเพิ่นย่านมันบ่มันเพิ่นใส่หมูเพิ่นย่านบ่มันเพิ่นก็สิใส่น้ำมันน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ของแม่นั้นไม่ชอบเอาแค่นี้ก็พอเนาะจ้ะเนาะ แค่นี้ก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ใครชอบห่อเล็กก็ทำห่อเล็กเด้อจ้ะเด้อแม่นั้นสิบ่พิถีพิถันดอก ก็สิเฮ็ดง่ายๆนี่แหละจ้ะพี่น้องทำง่ายๆเนาะ ทำง่ายๆนี่จ้ะได้ประมาณนี้เนาะ ให้มันดูดีนิดนึงแค่นั้นเองนะจ้ะเฮาเฮ็ดกินเฮาบ่ได้เฮ็ดขายเนาะจ้ะ นี่เป็นว่าเสร็จหนึ่งหมก ทีนี้เราก็จะเอาไปใส่หวดนึ่งเลยจ้า นี่จ้าใส่หวดนึ่งแบบนี้ มีกี่หมกกี่หมกก็ใส่ลงไปเป็นอันว่าเสร็จพิธีการหมกหน่อไม้จ้า